ถึงแล้วครับ สวนรุกขชาติ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้านค้ามากมายเลยนะครับ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ นี่ครับเราเจอลูกบอลลูนแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาเกาะติดตามกัน จะปล่อยบอลลูนนะฮะ ที่งาน สวนรุกขชาติที่เมืองตราดนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลัง จุดไฟเพื่อจะปล่อยบอลลูนนะครับ ไฟตรงนี้มันเป็นแก๊สใช่ไหมครับ
แก๊สครับ
แก๊ส มันเป็นแก๊สแบบไหนพี่
แก๊ส แอล พี จี ครับ
แก๊ส
แก๊สหุงต้มมาแล้วฮะ
แก๊สหุงต้มทั่วไปใช่ไหม วันนี้ปล่อยปล่อยกี่ลูกอะ
วันนี้ปล่อยเจ็ดครับ
วันนี้
เดี๋ยวสักสักหกโมงทุ่ม
ปล่อยอีกรอบนึงใช่ไหม
เจ็ดโลครบเจ็ดครบเจ็ด
โอเคครับวันนี้ก็จะปล่อยกันเจ็ดลูกนะฮะ
เป็นหมู่เพราะว่าใจเคยคู่ย้อนมักผู้บ่าวแล้วเขาเท วางใจให้เขาเขาเหยียบจนมุนดอกเอเลฉีกจนใจพังเพได้เทเราลงคอ แต่มาวันนี้คนเอิญสตรีขี้เมากะสร้างเถาะมงเงิดเขา
นะครับเราก็เดินมาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดกันยาวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มาเก็บวิดีโอสดมั่ง เรากำลังจะเดินกลับไปตรงยังที่จะปล่อยบอลลูนกันนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาจะปล่อยขึ้นไปช่วงไหนกันนะฮะตรงนี้ แต่ที่แน่ๆนะ คนอะเยอะมาก เห็นบอลลูนลอยอยู่ตรงนู้นเลยไหมครับ เห็นไหมฮะ ตามมาครับตามมาตามมา
โอ้หมดใจสีดาน้องไปเพราะรามไปทุกคน มันเจ็บมันจุกแน อกที่รักสีดาเพียงข้างเดียว วันไหนสีดาจะเห็นความรักของรับรู้ตัวร้ายอย่างกูว่ามีหัวใจ ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายก็รักมึงมากมายไม่แพ้พระราม จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว อยากให้มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจ ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายรักมึงมากมายไม่แพ้พระรามจะมีบ้างไหมหนอวันใดสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมี ก็ลอยอ่องลอย ได้เฮาได้ฝัน เอา คักคักเลยใจ แม้สิยังมาเขา เรา ปากต้องคอยออกมา ไกลไกล จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวหัวใจของน้อง ชาดีดาดาดีดาดาชา
แล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่ มักบ่เอาไหมอะ
อ่ะคุณ คุณจุ๋มไม่ได้จุ๋มไม่ได้ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่สโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ เห็นว่า คืออาอากาศดีแล้วก็เราก็เพิ่งหมดฝนไป
ครับ
ก็ทางโรตารี่เขาก็มีใจที่เป็นกุศล
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็จัดงานให้พี่น้องของเราได้มีโอกาสได้ร่วมสนุก
ครับผม
แล้วก็มีการเอ่อ ใช้ตังค์เออเพื่อที่จะได้เอ่อเขาเรียกยังไงอ่ะ
ครับผม
อ่าทำให้เอ่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ
ครับผม
ขับเคลื่อนค่ะ แล้วก็ให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้มีความสุขสนุกกันในครอบครัว
ครับ ครับ งั้นเชิญชวนมาเที่ยวกันหน่อยครับมา
ก็ก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดตราดของเรานะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโรตารี่ก็
ครับผม
เอ่อปันสุขกันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ เฮนะครับเฮ นะครับ ต้องขอขอบคุณสาวๆ สโมสรโรตารี่ท่าเรือจังหวัดตราดทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
ที่ยังเข้าไป ใกล้เธอ พอรู้เธอไม่อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้อยากหยุดหายใจ
เช้าเช้าไม่มีอะไรหรอก เช้าเช้าไม่มีอะไร
หมายถึงว่าหนูเข้าเช้าตีห้าถึงห้าหนูเลิกสามโมงไงหนูก็มางานกับพี่ได้ไง หมายถึงเข้างานตอนเช้า ลองรอประมาณ
ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางที่มีความรักนั้นพร้อมกันเพื่อนตายเส้นทางนี้
บอกชอบสาวตัวเธอไม่สน สุดท้ายก็ว่างเปล่า
คนที่คบกันได้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่ ให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ
บอกกับเธอว่ารักแค่ ไหน เมื่อทำไม่ได้ อยู่กันไปก็เหมือนถู
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ค้ายิ้มหน่อยดิแม่ค้ายิ้มหน่อยเด้อ